แล้ว
อ้าววันนี้จะมา รีวิวเราไปสั่งซื้อน้ำผึ้งมา แต่อันเนี้ยไม่รู้จะใช่น้ำผึ้งเปล่า เดี๋ยวเรามา เราแกะกล่องกันเนาะพี่บา
ใช่
พี่บาแล้วให้พี่บัวเป็นคนถ่ายนะเออสั่งมาสามขวด อ่าสอง
อันนี้อันนี้หนัก
สองร้อยรวมค่าส่งด้วยสองร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำผึ้งอ่ะ อันนี้จะเป็นว่านหางจระเข้
ป้าอยู่จะซื้อมาฝากใครอ่ะ
กระปุกละ กระปุกละสิบกว่าบาทเองสิบหกบาทเองอ่ะเพื่อนเพื่อนๆทาหน้าทาหน้า
ป้าอยู่จะซื้อมาฝากอาบิวด้วยหรือเปล่า
ทาหน้าทาทาทาหน้า
อะไรติดผมพี่บา
ซื้อมาใช้ หกกระปุกนี่กระปุก
ดูพี่บา มีอะไรติดผมพี่บา
มีอะไรติดผม ไม่ใช่น้ำผึ้งน้ำผึ้งต้องรอก่อนเนาะเออ
น้ำพึ่งมาพรุ่งนี้
เออ ไม่รู้ว่ามาตอนไหน แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำผึ้งอันนี้จะเป็น
อันนั้นเอาไว้ทาหน้าหรือเปล่า
อันนี้ทาหน้าทาหน้า
ทาอะไรได้ไหม ป้าจะเอา
ทา ทาหน้า ทาตัวทาผิวได้
จะให้อาบิวหนึ่งกล่องไหม
ได้เลย
อันนี้ทาผิวได้ตรงนี้ใช่ไหมเอาให้บิ่วสองกล่องก็หรือสามกล่องไป
ใช แล้วก็ทาทาทาผิวแล้วก็ทาแป้งทับมันเป็นบำรุงได้ อันนี้มันสิบสิบกว่าบาทเองนะมันรวมค่าส่งทั้งหมดเนี่ย
บำรุง กี่บาท
สิบสิบหกบาท ซื้อใน TikTok โอเค แค่นี้แหละลาเพื่อนๆก่อน
เอ้า
กดเตะกดเตะ